ดีไป ไอ้ชิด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 
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Midas นะผม จะมาเล่น combo Codex นะ เทแล้วฉีดนะ เออแบบฉีดจี๊ดจี๊ดเลยเออ
พร้อมนะ
เอาละเอาเลยใช่ไหม
เออดิรออะไร
เอาเลยเสียบถึงเปล่าไกลไปเปล่า
เฮ้ยเลย
เทมาแล้วตีอยู่พี่ชายเอ้ยแข่งสองวะ ไม่ได้วะไอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้ต่อให้โดนเข้าไปก็ไม่ตาย
ไม่จริงๆพี่ต้องเวลสามจังหวะเมื่อกี้
ถ้าพี่สามมันจะแรงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาขวดมาหน่อยดิกูจะวิ่งไปเช็ครุนมีรุนปลอมปลอบใจกู
เอาว่ะไอ้เหี้ยนี่นิ้วกูแบบซับแบบเต็มระบบว่ะ
ไม่เลือดกูน้อยกูอยากได้เลือด
เดี๋ยวผมน่าจะเล่นเป็นเอ่อเดี๋ยวดูดูดูการเงินก่อนถ้าการเงินมาดีเดี๋ยวโคเด็กแม่งเลย
สัตว์ไม่มี กลับบ้านก็ได้เพราะกูอะ
เออเอาขวดไปเติมให้ด้วย
ไม่กลับ กูใจแข็งพอ
ฮึ ผมยังเทได้อยู่อะเล่นได้อยู่สองชุดนะพี่แต่ไม่มีเลือดอย่างเดียว ไพโลมัน
ได้
skill รัวๆเลย
เออตำหน้ามัน
เอาดินะนะนี่ ผมว่าลิงก็จะเข้าไป กูโดดโดดไปเทเลยไหม
กูวิ่งทันโว้ย เท้าแซช
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเทแล้วไอ้เหี้ยลิงแม่ง
นนตี
ตีไม่ถึงวะเออได้เออได้อยู่ได้อยู่ ลิงมันงัดออกอะ
เออโทษว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วขวดอยู่ที่พี่ด้วย
รีบเกิดนี่กูจะตายนน นอน
กำลังวาร์ปแหมให้มันแบบรอเกิดหน่อยดิ ตาย <laughs> เอาขวดไปเติมให้ด้วย
เออ
กี้ถ้ากูเทกูเทไม่โดนนี่กูโดนไม่รู้ด่าพ่อเนี่ย
ศัตรูหายไป
รออะไรล่ะ
แบบออกเกมเลิกเล่นอะไรเอาน้องนี่
บอกเลยไม่เห็นกูสองวันน่ะ
เล่นสตรีมโบ๊ทดีกว่า
ศัตรูหายไป
โอ้ย กูว่ามีคนมาแน่เลยเนี่ย
นนระวังเอ่อระวังไอ้นี่มานะเว้ย
ศัตรูหายไป
เออเออเออผมว่าน่าจะมา
เว็บอะ
เอา
หาย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ควรไปได้ควรเลย ไม่รู้ว่าลูนวอล์กหรือเปล่านะพี่
เช็คก่อน เออเออกูวิ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลิงลิงมันมัน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
จะใส่ผม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเพื่อน
ศัตรูหายไป
นนนอยู่กลางละ ให้ผมโดดไปเทก่อนบ้างเอาไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยากเทบ้างอะ
มึงเทไม่โดนอยู่แล้วแหละ ต่อได้นะ
ได้อยู่มั้ง
เออ หกวิว่ะ
ผมสามวิอะพี่ สองวิสามวิ
เออวิ่งไปก่อนเอาชัวร์ก็ได้นะเว้ย
มันมันเหมือนกันเลย Midas ไอ้เหี้ยใช้ skill รัวๆ
Massacre!
เล่นกับเพื่อนกูทีไรกูหัวร้อนทุกที
<laughs> Midas อะ
เออมันเทไม่โดน
พอมีคนแบบเซตให้มันก็สบายไง
ระวัง
ก็กูเซตให้มันแหละ
อืม
แต่มันไม่รอไง
ถอยไป
ตายถ้ามึงไพโล
Serial killer!
ถอยทอง
โคเด็กเลย
เออโคเด็กแม่งเลยนาทีนี้ ขอผมขอรุนบนละการ โอ้โหรุนดีด้วย Midas นี่มันเป็นตัวอินนะเพื่อนแต่ผมก็ไม่รู้มันเลือดมันเยอะ
แต่ก่อนมัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แต่ก่อนเป็นสเต็ง
เออมันเลยย้ายมาอิน
มันหมูสเต็ง
ไอเตี้ยควรมาอยู่สเต็งไอเหี้ย
ดีว่ะไม่ได้เลยดีจริงๆมาไม่ได้
เสียบพี่เสียบเสียบเสียบ พี่ได้
Piece of cake.
หล่นตายเลย
กูว่าแล้วไฟบรรลัยกันพี่ต้องได้
Illusion.
ไม่ออม
เป๊ปมาเห็นไหมพี่เป๊ปมาเป๊ปมาเห็นปะ
เล่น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 มึงมีอันติปะไม่มีนี่ปะที่อันติ
มีมีแหม มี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 พอมีพอ แต่แต่ไม่ทันอ๋อเกาอยู่ด้วยว่ะพี่ ได้อยู่มั้ง ทันแล้ววะเอ้ยทุบทันวะ
Waste of time.
เย็ดเค
Five kills too easy.
ไม่อยากจะพูดเลยคอมโบคอปจ้อยอะ
มึงไม่รู้นี่มันสองพี่น้องมหาปลัยเอาดิพี่เอาดิ
กูไม่ถึง ไปติดคลิปติดคลิปติดคลิป
เออได้อยู่ได้อยู่เออ
I amaze myself.
สวยไอ้เหี้ย
No chance.
ไฟไฟล้นได้อีกแล้ว ผมโคเด็กนะพี่สองพันแล้วเนี่ย
โคเด็กเลยพี่โคเด็กเลยไม่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องเสียบให้มันบิงกัน
พี่พี่ต้องบิงก่อนเออต้องเล่นบิง อันนี้มันก็คอมโบนี้มันก็อยู่กันมาตั้งแต่ยุคไหนแต่ไหนแล้วนี่
มันอยู่มานานแล้วแต่คนไม่ค่อยอยู่มาด้วยกัน
ไอ้ Midas กับแมงมันน่ะยืน
คน
offlane น่ะ
คนเขาชอบ the bag of the best
เออ the back of the best
เออไม่แบกเดี๋ยวมันไม่เท่เข้าใจไหม
แบบมันเอาไปเล่นแบบไปตัด carry เขาได้ไงไปกด carry ข้างล่าง combo ไว้สี่แป๊บเดียวไอ้เหี้ย
มันยับยับได้ตอนนั้น
ไอ้เหี้ยโคเด็กอยู่ไหนกูหาไม่เจอ แบบเป็นคนดีไงไม่ค่อยออกไงเลยหา item ไม่เจอ
กูเป็นคนชั่วกูชอบออกเล่นตัวแผงๆกูออกตลอด
เอาไหมพี่ ลิงอยู่ในป่า
ต่อได้นะไหม
วิ่งอยู่อะ ป้อมตีผม
มันมันนาไม่พอป่ะ
อ่ะจบงั้นอะ
กูอัพบวกรอเลยแล้วกัน
เยสเค
ไม่ตาย
ลิงจะแบบแดดแดดสวนเดี๋ยวเดี๋ยวไป ตัดลุงก่อนเอ้ยคิดจริงๆได้โคเด็กแล้วเนี่ย ไฟมิกกี้นี่ทำให้ได้เลย ยี่สิบบาท พี่เอาขวดสกุปไหม
ไม่ต้องไม่ต้องคอบานต่อ
พอ พอละ
พอพอพอเสียไม่ได้อยู่
เฮียกูน่าเล่นทับแซดด้วยวะ
วิ่งตันไม่หรอ รอนะรอก่อนรอก่อน
อ่ะรอรอรอเฮ้ยมันเดินมาขนาดนี้สแม็กดาวรอเลยเฮีย
ศัตรูหายไป
กูว่าไฟล้นได้อื
ศัตรูหายไป
Ultimate Warrior. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปละ
ผมตายแล้วพี่ชาย
ศัตรูหายไป
เออเจอกัน มึงซื้อเกิดมาช่วยกูดิ
ศัตรูหายไป
<laughs> ซื้อจริงแต่กูซื้อจริงนะไอ้เหี้ย
ศัตรูหายไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอเดี๋ยว
<laughs> จะกดแล้วจะกดแล้วเนี่ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เกือบกดแล้วเมื่อกี้
อ้าวโลจัน ตันด้วยถึงก็ไปเลย
ไปเลย
One of your structures is under attack.
ไม่ได้บิงไม่ได้บิง
โคเด็กแล้ววะ
ไม่โดนสเกลใช่ไหมปิดตำนานไป
กูต้องออกไอ้นั่น บวกไอ้สองร้อยวิ่งเร็วอีกสักหน่อย เนี่ยไอเทมสูตร กดเหตุก่อนถ้าผมว่าผมน่าจะโซโล่ได้ถ้าเทโดนนะ
ต้องร้อง ของขนาดนั้นละ
ลิงก็ไม่ตีคีบอะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไม่โดน
ขีดแรกไปเลย
เอ้ยได้อยู่
น้องไพโรนติ
เออ เอาสามไมเวลดีกว่า
เอานะได้ปะพร้อมปะ
มีบิงเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
อ้าวมีก็เข้าเลย เราไม่รู้นึกว่าไม่มี
มีแล้วนี่จะถามมึงไง
Double tap.
ตีอยู่พี่ยืนตีอยู่ใครโทรมาวะ
เวนได้สองไม่ทัน
เฮียต้อง พับโทษป่ะ
Know your place, peasant.
เออไม่เป็นไร
เมื่อกี้ต้องแบบไอ้นี่ไปเอียงไปกดไอ้นี่
โดนนั่นแหละ
กดโทรศัพท์ แต่ไม่มี skill โดดอะ
พอแล้วนนท์พอแล้ว
เอาวะจุกวะ ต้องมีโคเด็กอยู่อะ
เออพีกัดชิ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 ด
เฮ้ยได้ยูได้ยูทึก อืม เอานี่ไปถ้วย
This is what it sounds like when mortals die.
ตะลุงกันตะลุงกันแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ผีกูก็บ่นอีกแล้วว่าไม่เคยได้รุน
เออกูไม่ให้ <laughs> ผมกดเห็ดมาพี่ชาย
ไม่เห็นตัวดิเลนล่างน่าจะได้เล่นอ่ะมาดิ
ผมเล่นบิงด้วยดีกว่าวะ
ไอ้นนท์นนท์เป๊ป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 ไม่ต้องไป
เอาเดี๋ยวนี้ลิงกับเป๊ปเนี่ยเอาใครดี
โอ้โหเยอะๆกี่ตัว
อันตีดิอันตีเข้า
มุมไม่ดีว่ะนนท์แป๊บนึง
นี่เนี่ยมันจะตีป้อมกันแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูวาร์ปก่อนมึง
One of your structures is under attack.
ใจเย็นมึงต้องรอกูแบบจังหวะบุรพบุรุษกูป้อมสอง
เฮ้ยเฮ้ย เอาเพื่อนวาร์ปจบ
ใครมันวาร์ปไอ้เด็กเวนเนอะ
Serial killer.
ใครมา ไอ้เหี้ยภาพที่คิดกันไว้
ลงมาพืบกูไปไม่เป็นเลยอ่ะ
Illusion.
แม่งภาพที่คิดกันไว้
ลงมานี่มาดิ
เออวิ่งอยู่เดี๋ยวผมผมต้องบิงด้วยดีกว่าวะ
เว็บโกดมาร์ดดี
ไปมันบิงอย่างอย่างสตรีมบูทพี่ไม่ได้โกด
ไอ้สตรีมบูทที่ตาไม่ดีวะ วาร์ปแล้วแหละวาร์ปไปแล้ววาร์ปไปแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นบิงเดี๋ยวเล่นบิงด้วย
กูกำลังจะง้างชาร์จคอนทองกูเร็ว อุตส่าห์วาร์ปป้อมสองมารอดิบดีนอนระวังสักเขา
มันคงไม่ฆ่าเราหรอกมั้ง
ไม่แน่เว้ยมันอาจจะจึกจึกมึงหายก็ได้ใครไปรู้
เลือดพันสามมีพี่ชายอยู่ ทั้งคนกลัวอะไร
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูทิ้งมึงนะ กลางวะ
ซื้อตัดแป๊บนึง
น็อตนี่เออาโดดใส่อย่างเดียวเลยวะน็อตกูเดี๋ยววะ
คอมโบเรียกว่าคอมโบเลยนะหน้าปกคอมโบตำนานอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตำนานนะแต่ ยูเบิร์ดชุดเดียวมันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
คอมโบ คอมโบเก้าศูนย์ ผมว่าผมต้องบิงด้วย พี่
One of your structures is under attack.
ใช่มึงต้องวิ่งด้วยครับพี่
เอาแม่งเลยผมวิ่งมาขนาดนี้แล้วเสียบสองปะ
เอาเดี๋ยว
Ultimate Warrior.
เป็นทองไป
Massacre.
สเกล โอ้โหครอบเลย นี่แน่ถอยขนุนแม็กดาวไม่ทัน
ไปโดนตูดพอ
ผมเอาโคเดลแค่ไปสามก่อนนะเล่นบิงก่อนดีกว่าอยากเล่นปะ เฮ้ยข้างบนว่ะพี่ชาย
ที่ไม่มีวาร์ปอ่ะ
มันกำลังวับ แข็งใจไว้เพื่อน
ดีไป
Legendary. Smackdown.
นี่นี่
Onslaught. Double tap.
รีเจนนี่มีไหมรุนบน
กูทำโคเด็กเรือละ
ไอ้เหี้ยของกดเยอะชิบหายแต่กูสะพายทิ้ง <laughs> มือไม่รู้จะกดเหี้ยอะไรก่อน
ที่ค่ากลางเลย
โซโล่สแมกดาว
เออเดี๋ยวรออะไร
โอ้ไม่สแมกดาววะพี่
ไม่แม็กดาวมันไม่เฟี้ยวแม็กดาวทำไม
อะไรวะ อีกชุดได้ไหมตันอีกทีได้ไหมผมได้ชุดหนึ่งอะ
ได้ได้พอเลยเลย
คอมแล้วก็ฉีด
เดี๋ยวรอรอดูในป่าก่อนเช็คในป่าก่อนพี่เช็คในป่าก่อน
ตอนนี้ฉีดมันฉีดหกร้อยนี่วะ
นนท์เหมือนจะเดินมาวะ
เอาเดี๋ยวรอ
ผมรู้สึกนะเว้ย
นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มาวะ
ต้องรอใจต้องเย็น
ไอ้เหี้ยมันคีบเดินมาทางนี้วะ
หอนปะวะ ว่ากูมีลางสังหรณ์
ใช่ครับคิดเหมือนพี่เลย งั้นกูไปตัดรูนเอ้ยเป๊ปเป๊ปมาคีบกลางพี่ อันนี้กูว่ามีวอร์ดมันเดินหลบอย่างเงี้ยเดินจะมาแล้วก็ไปเนี่ย
วัสเกาเดิน
เฮ้ยรูนล่างวะรูนจริงด้วยมันไม่ตัดวะพี่
ไปดิไปดิ
วิ่งอยู่เนี่ยผมจะได้ไอ้นี่แล้วด้วยคีบมึงรีบๆมาดิ
เร็วๆมึงห่วงคลิปอีกเวนเดี๋ยวก็หายอีกรู
จะเอา จะเอาวิ่งจะเอาวิ่ง โอเคได้แล้ว
เพื่อนจะตายห่าอยู่ละ
บิงบิงต้องมาก่อน บิงกำลังมาส่ง
Ain't nobody killing that tower but me.
เล่นเลยก็ได้เดี๋ยวไปเอาหลังให้ เออตายแล้วมั้งนะ
ตายบ้าเลยมึงโดดไปช็อตดิโดดไปช็อตดิ
Savage sick.
เซเว่นซิก เยสเค ไม่เดินทางนี้วะ เปิดดัดไปหนึ่งที
So much blood! A wonder to behold.
ตามพี่มึงไป
เอาเมื่อกี้พี่มันเหรอเอามามา
กูพูดไปงั้นแหละนน
<laughs> นี่เดี๋ยวพี่ไป ไปแล้วเหรอ
แต่เราพี่ไปธุระไปด้วยกันไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เออ
ที่ปวดคอว่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ไม่แก้วอ่ะ
โอเคโคเดผมเวลสี่แล้ว ฮะ
ไม่แก้วอ่ะตรงนี้
มีเหรอบนเนี่ย
น่าจะไม่แก้วของเราอ่ะพี่หมายถึง
เฮ้ย
เช็คดูก่อน ว่าไงวะ
Domination.
ไปพร้อมโคเด็กอะ
ใจเย็นสเกล
เฮ้ยเป๊ปเข้า เฮ้ยร่างปลอมผมตีอยู่ ตายรอเฮียเลย โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่
เออเดี๋ยวมอง กูจะช่วยยังไงดีวะ
วิ่งมาที่ป้อม ผมกำลังวับ
กูนึกว่าเจ๋ง
แครี่เราไหววะพี่
ได้อยู่แต่เรามีของ
เราเริ่มหมดประโยชน์ ผมมาผมมา
ดีมานี่นะ
ผมกำลังมา ผมกำลังมา เอาเฮ้ยเห็นพี่อะ
นนเทสอง จวดจวดจวด
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่โดนลิงได้ไงวะ
นนพี่โดนสเกลแจ๊
โดนตัน กูโดนตัน
ตาย
กูโดนชุดใหญ่เลยอะ skill ไม่ออก กำลังวับ
โอ้ยิงตันหนัก
ทีมเขาเริ่มมาว่ะ
The Butcher of the Six Souls.
เหี้ยไม่ต้องฉี่ก็ได้นะ
ตายไปเถอะพวกมึง ไปกันโลกโลก อยากกินส้มตำ
เพื่อนวิ่งมา มันไม่เดินต่อว่ะ ผมน่าจะเล่นกิมมอร์ด้วย อาจจะแบบกิมมอร์เจาะเวท กิมมอร์รีเฟซอะไรเงี้ย เกิดแล้วอ่ะ เฮ้ย ล่าง โอ้โหที่อยู่นู่นหมดเลย รอรอเพื่อว่ารอว่ะ แต่ก็อยากมีกระถาฟ้าไม่ได้พิ้วๆหน่อย
นนมาเล่นต่อ
มาเดมาเด
ไล่ฉีดดีกว่าหลังๆไม่ได้คอมโบ
สเกลเจาะเกาะ
แม่งไอคอนจะขึ้นหาต่ออีก
กูเสียวเดินผ่านวาดเอ้ยกลางโดนแล้วพี่
นนชิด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 
ตายตายนั่นตาย ครอบสวยเพื่อน
Nemesis. Serial killer. Double tap.
ดัดดัดมีนะมีนะมีนะมีแต่กูโดน ใบ
Give up already.
โดนโทรแท็บไปดินนท์
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหลิงมา
Too easy.
ตัวเดียวลิงตัวเดียว สวยอย่าสับหัวมัน
ไงล่ะ
โดนกิมมอแล้วมัน แต่เดี๋ยวจะทำไปชิ้นสองพันหนึ่งก่อนเอาสแต็กเอาเลือดก่อน
รู้จักแม็กมัดโลแกนเปล่า
ยังไงวะ
แม็กมัดผสมโลแกนมีกรงเล็บออกมาจากมือไอ้สัตว์ ไม่เคยดูดิ
ไอ้มันมันบูมลินไม่ใช่เหรอ
เออ
บูมลินเอ็กเมน
มันมีจอเวทนะเชื่อกันเวทก็เอาไม่อยู่บอกไว้
ไอ้เหี้ย ผมก็อยากทำแหละแต่รู้สึกตอนนี้ต้องการเลือดไง
เข้าเลยนะ
ยัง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 จะเอาเหรอเอาเอาก็เอาตายใช่ไหมโอเคเป๊ปเข้าผมแล้วกูก็แตก
Nemesis.
มาครอบช้าไปวะ
ใช่เพื่อนเพื่อนเขาไม่ได้แบบมองตาก็รู้ใจเหมือนเราอะพี่
Bow to your master.
เสือกอะไรอะเออเสือกอะไรไม่รู้ว่าเสือกอะไรล่ะ ไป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 ไฟต่อดิ เรานี่ก็บางเหมือนกันนะครับเนี่ยหลังออกมานะ กูต้องช่วยตรงไหนเนี่ยต้องช่วยพี่นุสินะ
เพื่ออะไรกูกูตายแล้วนนท์
เออพี่ตายแล้วว่ะ
ยังดิ้นรน
น่ะเดินมาเจอตอ
ยังดิ้นรน
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ดีมานนท์
เออลืมไอ้เหี้ยลืมว่ากูมีโคเด็ก
มันจะไปวิ่งไปรับโดนโยน damage ด้วยทำไมวะน่ะ นนท์เท
ตายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
Know your place, peasant.
ทำไมมันต้องโผล่หน้ามาตันกูด้วยวะ
โจมตีสิ่ง ก่อสร้างนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้รอนตีไปละ
ใครจะเกิดสเกล
เขาสู่มึงอะ
ฮะ โอ้ยโคเด็กปะวะเนี่ยเอ้ยปาตาฟ้าปะเนี่ย
กูบอกอยู่ว่ากระเซาสเกาสู่มือ
มาไม่รู้มันปาตาฟ้าเปล่าไง
เออนนรอรอสวนลิง
ไปหนึ่งไปหนึ่งตันรูนแบบ
กดคุยในในในเกมทำ
เมื่อกี้มีคนติ๊ก
ห่อกัน
<laughs> มีใครติ๊กไม่รู้อ่ะเหมือนแบบมาได้กลับไหม
กูเองแหละติ๊ก
อ๋อเหรอพี่ติ๊กอ่ะ
เออ นี่มึงรอดจากอำนาจมืดกูไม่ได้หรอก
เสียบเสียบเสียบไอ้เหี้ยไม่ทันวะพี่
จิตมันเออ
อือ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 โอเคได้กี่มอละไอ้กระดาษมันเก้าร้อยนี่หว่า
รู้จักอำนาจ มืด หรือเปล่า มันมาได้มาได้มาได้
วันนี้วันนี้วันนี้วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไอ้เหี้ยวิ่งช้ากูได้เล่นทับแซดว่ะ
จิบหายแล้วนอน
ตีป้อมตีแหลกแหลกแหลกทีนึง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ได้เดี๋ยวมึงเทไม่โดนนอนไอ้ควาย
เทไม่โดนนะดิ เสียบเสียบโอ้ พี่เอาด้วยไอ้เหี้ย
ทีละ นนชีด
ลืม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  เอาแหลกก่อนไอ้เหี้ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เขาจะตันพี่นนท์
เออรู้แล้วเอาปล่อยกระทิงให้
โอ้ไทย
ฮัลโหลเอากู
ระวัง
หมออะไรเหี้ย
นักสูตรวะ เป็นกูได้ในบ้านแล้วเนี่ย
เอาดิเอาดิรอเหี้ยอะไรล่ะเนี่ยแช่บ่อออนเซ็นไปดิ
ระวัง
เป็นไงบ่อน้ำพุออนเซ็นนะพี่
ระวัง
เออ จบจบจบไป
ตีมันหน่อยมันตัดตัดบิงมันเพื่อน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อืมไอสัตว์ ขอโทษ คนเราบอกไม่ต้องขอโทษมึงไม่ต้องพูด เอาบนมา
งานดีไว้อะ ช่วยกลางกูเร็ว
เพราะมัน บี เค บี ว่ะเพื่อน บี เค บี นี่กูถอยเลย
คิดว่ามันจะวอล์กมาดูอีกรอบปะ
น่าจะ
One of your structures is under attack.
เอาไม่เอาพี่
เยอะเยอะนนท์สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ตายอ่ะ โอ้โห โอ้โอ้ลิเชตเออได้อยู่ได้อยู่อ้าวไม่ตายแล้ววะ
ไม่ตายดูเขาอาร์มยิงกู
เริ่มมาวะทีมเขาเริ่มมาวะ ผีต้องสะท้อนนะเพื่อนสะท้อนอีกสักอัน
เออ ว่าเราเริ่มโยนแล้ว
ใช่เราเริ่มเยอะแล้วเอา ผมว่าผมต้องรีบหาทางจบกันแล้วเพื่อนเราเริ่มทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว แล้วเขา บี เค บี มาอีกตัวสองตัวนี่ก็ง่อยแล้ว
One of your structures is under attack.
บนบนบน บน
เออเนี่ยมาบนแล้วเนี่ย แต่ Midas นี่เล่นเอาจริงเขาเล่นจับขากันด้วยก็ได้นะไปคอมโบเองอะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แบบเอาไว้คอมโบเองอะไรเงี้ยแบบไม่มีไม่ได้มากับเพื่อนอะไรเงี้ย <laughs> คนน้อย กิ้วกดโคเด็กไม่ทันเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เออพอละ
One of your structures is under attack.
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เหี้ย
เออเห็นแต่กูไม่มีเบงนอน
ตีบ้านมาก่อนแหละ ลิงด้านล่างอยู่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อีมันกัดป้อมไม่เจ็บเลยวะ
เนี่ยเนี่ยใครเห็นบ้างเนี่ย
One of your structures is under attack.
เดี๋ยวนะ
เอาใครอะเอาใครก็ได้อยากเข้าก็เข้า
มันกดเดฟบ้านวะ
มันเห็นมันมันเห็นกูได้ไงวะ
ตัวตีบ้านเราไม่มีอ่ะ
โอ้โหรวบอย่างสวย พี่สเกลสเกลสเกลล้วงเพื่อน ตัดเป๊ปเป๊ปตายเป๊ปตาย
ทำอะไรได้ เพื่อนเหรอ
สเกลไปแล้วเอาไอ้ที่นี่เลย
สวยสวยเอาฉีดอีเหี้ยทีมมหาเทพ
ใครมีเอาอันนี้ออกด้วย <laughs> ไอ้แซมหาเว้ยผนึกมาเลยเฮีย
เฮ้ยนน นนน ทีไม่มีแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ฉีดมันฉีดมันฉีดมัน
ไม่มีไม่มีไม่มีเพิ่งมีเพิ่งมี
ตายตายตายฉีดฉีดฉีด
เออฉีดแล้วฉีดแล้วเออ
Absolutely spiffy.
นี่
ตายตายตายเออเกามา
Slice the hangman and then bow to your master.
เออ
โจมตี
เออ
มึงจะฉีดมึงจะตีกูอย่าง นั้นเหรอ
This is what it sounded like when mortals die.
เอาบอลเอาบอล
Paid in four strikes.
เอ้ยไอ้นั่นจะอนาย
อันนานแล้วไงวะกูทำอะไรให้เพื่อนได้อะนนท์ ติ๊กมึงดูเลือดกูด้วยเพื่อน
เฮ้ยมีลำแสงพิฆาตเปล่า เออเฮียเจอโกโจกลางนะเขตไป
ทาวับนนทาวับ
เขาว่าเฮียตายอยู่รอกันดิ
ซื้อเตือนเลยละกัน
ได้แหลกมันนะผีหมดแล้วมันนะนั่นไงกูว่าแล้ว
ได้ได้ ไม่ได้แล้วไอ้ฮะ
เอาแล้วครับจากนี้พี่นุกูทุบอันติยังไงครับเสียบสองไปอย่างนี้เรียบร้อยครับได้สอง จบเกมครับสรุปกูเกิดมาก็ไปไม่ทัน <laughs> อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้ Midas ก็คนเด็กก็มันๆไปแล้วกันบวกทั้งเกมนะผมมันเป็นตัวทำกับพี่นุนะก็วิ่งกันทั้งเกมเออหัวทองนะ อ่ะไปแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเนี่ยกระทาฟ้ากูยังไม่ได้เลย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เวท
ทีมมหาเวทอะ โอ้เฮียโดนบอออนเซน
Victory!